นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์ขึ้น ห้า ค่ำเดือน ห้า ปีมะโรง วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับและเป็นวันเสาร์ห้า เหมาะแก่การทำพิธีกรรมปลุกเสกเครื่องรางของขลังนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า เสียบโชคของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อนทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้าหินสีฟ้าเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตอปตัก ถอฐานนมโททอพุทธเท่าและนอนเนนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์ รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสระสอโบฤษีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่เลขมงคลวันนี้เลขศูนย์เลขแปดและเลขห้า Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่า ผลงานคือเครื่องประจบสอพอที่ดีที่สุด ทำผลงานให้เด่นกว่าตัว ชนะผู้น้อยด้วยการให้ชนะผู้ใหญ่ ด้วยความอ่อนโยนขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ